เพื่อนๆแปลคำว่า I think so ว่าอะไรกันคะ หลายๆ คนน่าจะแปลว่าฉันเห็นด้วย อืม แล้วคำว่าฉันเห็นด้วย แปลถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ จริงๆ แล้วคำว่า I think so นะคะ ไม่ได้แปลว่าฉันเห็นด้วยนะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันเห็นด้วยนะคะ ฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดนะ ฉันเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณบอกนะ เราจะต้องใช้คำว่า I agree with you. I agree with you. ฉันเห็นด้วยกับคุณนะ หรือจะพูดว่า I agree. I agree เฉยๆ ก็ได้ค่ะ อ้าว แล้วถ้าอย่างนั้นเราก็แปลผิดมาโดยตลอดเลยนะสิ จริงๆ แล้วค่ะ ประโยค I think so นะคะ เราจะใช้ในการพูดถึงสิ่งที่เรารู้สึกไม่แน่ใจค่ะ ก็ประมาณว่าฉันคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นละมั้ง หรือฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าฉันไม่แน่ใจนะคะ ยกตัวอย่างประโยค เช่น Is Tom coming to the party tonight? Is Tom coming to the party tonight? ทอมจะมาปาร์ตี้คืนนี้ไหมอ่ะ อืม I'm not sure, but I think so. I'm not sure, but I think so. ฉันไม่แน่ใจอะ แต่คิดว่ามานะ